เคยใช้ครีมสเตียรอยด์แล้วหยุดไม่ได้ เพราะเวลาหยุดปุ๊บสิวเห่อะหนักมาก ตอนนี้เลยต้องใช้ต่อเนื่องเลยค่ะ
อืม
ควรทำยังไงดีคะคุณหมอ
อาการอันนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นผิวติดสเตียรอยด์หน้าเขาใสจริง แต่หน้าเขาจะมีความแดงซ่อนอยู่ จะมีลักษณะของเส้นเลือดฝอยนะคะ เกิดขึ้นบริเวณที่ทาบ่อยๆ หน้าจะแดงๆนะคะ โดนแดดปุ๊บแดงเลยนะคะ แล้วก็แห้งๆระคายเคืองนะคะนี่คือลักษณะของผิวติดสเตียรอยด์หยุดไม่ได้ ถามว่าเราจะหยุดยังไง ต้องการที่จะหยุด
อืมต้องหยุดยังไงคะ
ใช่ไหมคะ อันดับแรกคือคนไข้ต้องอดทนนิดนึง เพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาที่เรียกว่าถอน เหมือนคนติดแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย มันจะมีช่วงที่ต้องถอน
ค่ะ
ต้องอดทนนิดนึงในช่วงที่เห่อ ช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราต้องประคับประคองนะคะ เติมมอยเจอไรเซอร์นะคะ สาร active ที่เสริมสร้าง skin barrier กลับมา เพราะว่าสเตียรอยด์หนึ่งทำให้ skin บางลง ผิวจะบางเฉียบเลย
อืม
เส้นเลือดฝอยใต้ผิวจะเยอะมากขึ้น หน้าจะไวต่อแสง ดังนั้นเนี่ยพอหยุดออกมาปุ๊บนะคะ เราต้องเสริมสร้าง skin barrier ให้กลับมา เติมพวกกลุ่ม ceramide มอยเจอไรเซอร์เข้มๆ shea butter กลุ่มนี้นะคะ ก็ทำให้เราสามารถผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้
มันต้องใช้ระยะเวลานานขนาดไหนคะถ้าเราจะ
ตอบไม่ได้เลยก็บางคน หก เดือนอย่างเงี้ยค่ะ คืออีกวิธีนึงคืออาจจะค่อยๆถอยลงนะคะ คือบางคนอาจจะต้องค่อยๆถอยจากทาทุกวันนะคะ เป็นทาวันเว้นวันนะคะ หรือว่าถ้าเป็นยาสเตียรอยด์จริงๆเนี่ยอาจจะลดเปอร์เซ็นต์ลงนะคะ
อืม
เป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำลงเรื่อยๆนะคะ ก็จะค่อยๆถอยนะคะ แล้วก็เติมพวกกลุ่มเอ่อมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นนะคะ ตัวที่จะเสริมปราการผิวกลับเข้าไปเยอะๆก็พอช่วยได้อยู่